Till I get up Time is barely on our side I don't wanna waste what's left The storms we chase are leading us And love is all we'll ever trust Yeah, No, I don't wanna waste what's left Till my shadow turns to sun rays And on and on we'll go Through the wastelands, through the highways and on Through the highways till my shadow through the sun rays and I See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow. มันมีดเหรอหัวมันใหญ่มันใหญ่ไปมากแต่ไมนแค่ขนาดนี้ใช่ไยมอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนจะเป็นดานบอะไรสักอย่างก็ไม่แรงอะไรเลยคนอันนี้มันคือ,อยาแหละอ๋อโอเคมันเป็นเลเวลจบแต่ทำไมมันเริ่มเป็นอย่างนี้วะนี่ไฮไลท์อยู่นี่อ มันต้องพิมพ์ยังไงวะ MM อ,อ,อ,อย่างเงี้ยไม่เห็นวะะอ้าวไม่กดกูต้องโอเคเห็นละ น่าจะเป็นอันตัวนี้โอเคเอืมโอเคนี่หาลายไลท์เลยจุดเป้งนีน่ทารนโนซรัสเลยตัวนี้ก็แท้เลยว่ะเพราะนี่เหมือนจะโหดน่าดู กลัวไม่น่าสู้ล้วแบบเนี้ยอู้ที่ได้ตัวนี้เหมือนนำยู่มาในจุลศิษโวที่เป็นตัวบอสตอนนี้มันเลี้ยงได้แล้วในจุลศิษโวเกมน่ะโอเคคลิปนี้ก็มีพยังเท่านี้โอเคบายบายจบ